ครับ BTC ในเช้าวันนี้นะครับเนาะก็เอ๊ะตามแผนที่สองนะครับเนาะแผนที่สองก็คือเรา sell นะถ้ามันหลุดโซน หมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับเนาะก็เป็นจุดที่ sell นะแต่ถ้าไม่หลุดเราจะเข้า L นะครับเนาะก็ตอนนี้มันหลุดก็เป็นแผนในขา sell นะครับก็ได้กันไปครับเนาะแต่ตอนนี้แนวโน้มก็โอเคถ้าอย่างนี้คือหลุดเทรนละแนวโน้มอาจจะลงมาที่เดิมนะครับลงมาเส้นเดิมเหมือน retest อาจจะลงมาถึงนี่เลย หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย และ หมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับเนาะสามร้อย สี่ร้อย ตามลำดับนะครับก็แนวโน้มที่จะมา test เส้นเดิมนะแต่ยังอยู่ใน channel ของอ่า falling wedge นะครับเห็นไหมมีโอกาสที่จะ sideway อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนบีบแคบนะครับบีบแคบเข้าสามเหลี่ยมที่แคบที่สุดนะแล้วก็เลือกทางอีกทีนะครับเนาะก็อาจจะใช้เวลาอีกสักประมาณน่าจะเป็นปีหน้าเลยนะครับคงจะ sideway down เรื่อยๆจนถึงปีหน้านะต้นปีหน้าเดือนมกรานะครับก็จะได้เห็นว่าชัดเจนขึ้นว่ามันจะขึ้นหรือลงเนาะว่าจะเลือกทางนะอ่าแล้วก็ต่อเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าเฟดนะครับจะขึ้นดอกเบี้ยลดลงเนาะจะปรับดอกเบี้ยลดลงแต่ยังไงก็ยังถือว่าเป็นการขึ้นดอกเบี้ยอยู่ครับถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะลดลงแล้วแต่เงินก็ยังเฟ้ออยู่ดีแล้วก็ยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่ดีก็เลยทำให้กราฟมันไม่ไปไหนสักทีครับอ่าแล้วก็ตอนนี้ค่า Core ซี พี ไอ มันลดลงโอเครอบหน้าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยที่น้อยลงอาจจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้า ถึงแม้ว่าขึ้น ศูนย์จุดสองห้า ก็อาจจะทำให้กราฟดีดขึ้นไปสักนิดหนึ่งนะครับเนาะสำหรับในส่วน BTC นะอาจจะลงมาทดสอบแล้วพอรอบหน้าประกาศลดดอกเบี้ยอีกกราฟก็อาจจะดีดขึ้นกลับมา test ข้างบนอีกรอบหนึ่งเนาะก็เหมือนเหมือนกับก้อนนี้ที่ประกาศออกมาแล้วก็อ่าน้อยกว่าคาดการณ์นะครับเราก็ทำให้เป็นผลดีต่อ BTC ของเรานะก็ทำให้กราฟดีดขึ้นอ่าก็เหมือนกันนะครับรอบหน้าถ้าเฟดขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะทำให้กราฟดีดขึ้นแต่ภาพรวมแล้วก็ยังทำให้ดอกเบี้ยเอ้ยยังเงินเฟ้อยังไม่ลดลงนะจนกว่าเฟดจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับตรงนั้นแหละครับจะทำให้ตลาดคริปโตของเราสามารถกลับตัวได้อ่าในภาพ long term ในภาพระยะยาวหน่อยนะครับเนาะก็เรามาดูกันนะแผนวันนี้แผนวันนี้ตอนนี้ครับอืมมันหลุดแนวรับตรงนี้ละตอนนี้เรารอให้มัน retest แล้วกันกลับขึ้นมา retest โซนประมาณเนี่ยหมื่นเจ็ดถึงหมื่นเจ็ดถ้ามันกลับมายืนนี้เดี๋ยวถ้ามันกลับมายืนที่หมื่นเจ็ดสามร้อยไม่ได้พิจารณา short ต่อนะครับเนาะแนว short ของเราอาจจะอยู่ที่ประมาณหมื่นเจ็ดถ้วนแล้วก็อีกทีหนึ่งก็จะเป็นหมื่นเจ็ดสองร้อยอะไรเงี้ยครับเนาะแล้วก็ เอส แอล ประมาณสักหมื่นเจ็ดสามร้อย สามร้อยสี่ร้อยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะอ่าโอเคตอนนี้รอมันกลับขึ้นมา retest นะครับหรือมันอาจจะไม่กลับก็ได้ตอนนี้ถ้า retest สั้นๆอาจจะอยู่ที่ประมาณหมื่นเจ็ดนะหมื่นเจ็ดแล้วก็หมื่นเจ็ดสองร้อยนะครับนะอ่าในโซนนี้นะครับสองจุดตรงนี้อ่าเป็นจุดพิจารณา short นะครับเนาะในการ rebound ขึ้นแต่ตอนนี้อาจจะทำให้ rebound ขึ้นเล็กน้อยนะครับเนาะอาจจะขึ้นมาทดสอบที่หมื่นเจ็ดหมื่นหกแปดร้อยก่อนแล้วก็หมื่นเจ็ดนะครับเนาะแผนวันนี้ก็คือรอ rebound แล้วก็รอเข้าจังหวะ short นะครับเนาะโอเคนะสำหรับ BTC ก็ประมาณนี้นะฮะอ่าเพราะว่า time frame day ก็ปิดแดงนะปิดแดงมาอย่างนี้นะแล้วก็มีไส้นิดนึงแนวโน้มที่จะลงต่อสูงนะครับเนาะอ่าแต่อาจจะมีสวิงขึ้นนิดนึงเนาะก็ต้องมาดูกันตอนนี้จุดเข้าอยู่ที่หมื่นเจ็ดนะครับเนาะยังไงก็โอเคเฝ้าจับตาดูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเนาะสำหรับ BTC แผนก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับใครที่ยังไม่มีบัญชี Bybit ก็สมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์นะอ่าแล้วก็จะได้รับฟรี สามสิบ ยู เอส แล้วก็มี Airdrop ให้ทำอีก ยี่สิบห้า ยู เอส นะครับเนาะก็ยังไงก็ไปทำกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ